สวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวเสริฐ แชลแนล แล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ช่องบ่าวเสริฐ แชลแนล บ่ครับ
ช่องบ่าวเสริฐ แชลแนล หรือว่าช่องบ่าวเสริฐจ้ำแจ่วแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องกินมาม่าพี่น้อง
มาม่าใส่ซี้นกับลูกซี้น
มาเด้อพี่น้อง กินนำบ่าวเสริฐ กินนำบ่าวเทียน นี่ก็กินนำลูกชายพี่น้อง กินดีๆ ลูก กินดีๆ โอ้โห แซ่บเลยครับ
เอาบ่ครับ
เติมน้ำปลาก่อน
ใส่พริกยัง
ใส่แล้ว เผ็ดแล้ว
อร่อยไหมครับพี่เทียน
ฝั่งนี้นี่ถนัด เจ้าถนัดฝั่งนั้นบ่
ถนัดอีสานคือนะบ่าว กินเด้อ กินเด้อ พ่อกินมันนี้จ้ะ พ่อสิเยี่ยมขนาดนี้
นี่น้อง กินมาม่าพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้กินข้าวแลงดอก กินมาม่าเย็น ตอนเย็น ผักกับกับหมากถั่ว ผักกาด หลายคนอยู่แต่เมียบ่เข้ากล้องนำ กิน แซ่บบ่ อร่อยไหม มาม่า ชิ้นกับชิ้น
เพิ่มอีกบ่เนี่ย
แซ่บบ่
แซ่บอีหลี
เอิ้นพี่น้องกินนำ เอิ้นเอฟซีกินนำ
แซ่บอีหลี
เอิ้นเอฟซีมากินนำ อ้าย กินนำน้องเทียนเด้อ
น้องเทียนเด้อ
กะปิเดียว มันมีเหรอ กะปิหมด
หมด สบายขึ้นมา
พี่น้อง กะปิ ໂອ້ ໃຊ້ມືເລີຍບໍ່ເຈົ້າ?
ບໍ່ໃຊ່ໄປ
ເຫັນລູກຢູ່ບໍ່? ເຫັນລູກຢູ່ບໍ່? ພີ່ນ້ອງ ພິກ ແລ້ວໝາກຖົ່ວກຸ້ຍ. ອື້ຫື ນະ <laughs> ຢຽບຈິ້ມຕາບໍ່?
ທາງດຽວກັນເນາະ. ຄືໄອ້ເຄສ ໄອ້ເຄສມັນມາຂາຍ. ເສັ້ນນີ້ເຮົາກໍມີ ເສັ້ນເລັກເຮົາກໍເຫຼືອເຍອະ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຖົ່ວງອກ ມັນຖົ່ວງອກເດ້ ຖົ່ວງອກ.
35 ແລ້ວນະ ຫ້າຫ່ອນ ເຫຼືອ 31.
ຂອມເດີ
31 ສະເໝີ 34 ອັນນີ້ໃສ່ 34 ແຕ່ວ່າ 35.
ສົດນ້ຳ. ແຊບແນ່
ເກັບຕົກເລີຍ.
ອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍໄໝ? ໂອ້ໂຫ.
มาม่า เอาบ่ถั่ว แซ่บเลยพี่น้องครับ แซ่บอีหลีว่ะ แซ่บ แซ่บ ผักนี่ เริ่มเน่าแล้วนี่
มันถืกน้ำ
เอาไปถือเอาบ่
เออ
เอาบ่
นี่พี่น้อง บ้านก็ฮกแน่นะพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้อง มีแต่งานกับงานพี่น้องเอ้ย บ่อนอยู่ก็ได้ บ่อนพักอาศัยก็ได้ งาน แซ่บบ่เฮ้ย โอเคพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเสริฐแหน่เด้อพี่น้อง เมียกินเป็นตาแซ่บแท้เนาะ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
เฮ็ดเองก็ต้องแซ่บเลย เออ คนอื่นเฮ็ด บ้า นี่ๆๆ เดี๋ยวสิความมา
โอ้ย ดูพี่น้อง ดู ดูพี่น้อง โอ้โห
คุณรู้สึกยังไงกับมาม่าจานนี้
อร่อยมาก
อร่อยมาก โอ้โห โอเคพี่น้อง ส่ำนี้แหละพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ